นะคะสรุป หวยลาวนะคะพัฒนานะคะรวมเซียนนะคะโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่ ยี่สิบห้านะคะตรงกับวันพุธนะคะ เลขเซียนนะคะงวดนี้นะคะที่ชนกันนะคะหกกับเจ็ดนะคะงวดนี้เซียนใบนะคะให้เด่นเจ็ดรองหกนะคะของเซียน ส่วน สรุปลาวนะคะงวดวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะคะของแอดมินเขาในตารางนี้เจ็ดแปดเข้าตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับเลขวิ่งไม่เข้านะคะเข้าตัวกลับนะคะ เด่นแปด งวดวันที่ สูตรหวยลาวนะคะแนวทางหวยลาวเนี่ยแอดมินก็จะสลับเป็นหกกับเจ็ดนะคะตัวเดิมนะคะสลับ เด่นหกรองเจ็ดนะคะเพราะว่าหกส้นกันหลายนะคะ ก็จะมีสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะเป็นตัวเน้นเด่นๆนะคะก็จะมีใน แนวทางหวยลาวของพ่อเฮงนะคะเจ็ดสองมาแรงนะคะงวดนี้มีทุกเซียนนะคะเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ แล้วก็ของเซียนเป๋นะคะของเซียนเป๋เด่นสองรองหกนะคะ แอดมินก็จะคัดเอาตัวเด่นๆอย่าลืมเด้อสองเก้าเก้าสองของอันเซียนเป๋นี่หกสองเก้าหกเจ็ดสองค่ะเนี่ย งวดนี้นะคะเซียนมั่นใจนะคะตัวนี้ วิ่งล่างนะคะสองเก้าเก้าสองของเซียนนะคะ หกบน สองล่างเซียนเป๋นะคะ อ่า มั่นใจของเพื่อนนี่ก็จะเป็นเน้นสูตรล่างนะคะสูตรล่างเด้อนะคะของเซียนใบนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มนะคะงวดนี้ก็เด่นเจ็ดรองหกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะงวดนี้แอดมินก็จะสรุป สรุปคัดเด่นเด่นเน้นเน้นนะคะเจ็ดกับหกกับเก้ากับสองนี่แหละท่านผู้ชมนะคะ ชุดสามตัว สลับกันก่อนเนาะนะคะเพราะว่าเลขมาชนกัน หกหกนะคะแนวทางเบิ้ลงวดนี้นะคะ เบิ้ลก็เบิ้ลหกหกแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็ตัวที่นะคะเป็นตัวรองนะคะตัวที่ประกบนะคะเป็นศูนย์นะคะบวกห้า บวกแปดนะคะอันนี้เป็น ห้า ห้าติดหกนะคะ เก้าเก้าสอง เก้าสองเก้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะเป็นมีทุกเซียนนะคะเจ็ดสองสองเจ็ดตัวนี้เด่น นะคะก็เด่น สองนะคะก็มีสองห้าสองหก เอาตรงซื้อก็คือว่าเอา เจ็ดหกนะคะโอ้ย ตรงซื้อบ่ค่อยงามไปเลยดอกเนาะ นะคะ ศูนย์ห้าห้าแปดเป็นตัวกันนะคะ เด่นสุดๆนะคะเอ็ดมินวงกลมให้นี่สี่งวดติดนะคะเข้าตลอดนะคะ เนี่ย อ่ามึงชัดๆนะคะ เด่นหกนะคะวิ่งหกนะคะ จะเจาะเป็นตัวที่ หกบนล่างนะคะของเซียนเป๊ะ กับหกเด่นนะคะหกหก หก หกแปดนะคะอีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นเบิ้ลเนาะนะคะ หกเก้านะคะหกเก้าหกสองนะคะหกสองอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะที่เป็น ตัวเด่นนะคะหกสอง ชุดสามตัวนะคะสามตัว แล้วก็ นะคะสรุปลาวนะคะพัฒนานะคะโค้งสุดท้ายนะคะก็เลขเด่นนะคะมีหกเก้า เก้าสองเจ็ดสองสองเก้าศูนย์ห้านะคะเด่นสุดๆวิ่งหกรูดหกนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะสรุปหวยลาวนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเด้อนะคะก็ขอให้เฮงปังๆกันต่องวดนะคะงวดที่ห้านะคะ ห้างวดติดนะคะงวดนี้ก็เจาะไปที่เด่น หกหกนะคะถ้าเกิดเป็นเบิ้ลเนาะนะคะ